สวัสดีค่ะ บ้านกระต่ายน้อยนอนเว็น พบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาดู การตัดขนกระต่ายที่ขนยาวๆนะคะ อันนี้เป็น พันธุ์เท็ดดี้แบร์ค่ะ ขนจะค่อนข้างยาวแล้วก็ขนฟู การตัดขนให้เขาก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าเขาไม่อยู่นิ่งนะคะ อันนี้เราตัดเองเลยค่ะ อยากได้ทรงไหนก็จัดเลยค่ะ เนื่องจาก พันธุ์เท็ดดี้แบร์เขาค่อนข้างจะขนยาวแล้วก็ขนฟูนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ ขนเขาก็จะเป็นก้อนๆค่ะ เป็นกระจุกกระจุก อันนี้ถ้าเราตัดก็จะช่วยให้เขาสบายตัวขึ้นนิดนึงค่ะ กว่าจะตัดเสร็จเล่นเอาเหนื่อยเลย หนูตัดขนเสร็จแล้ว หนูสวยไหมคะ <laughs> ตัดเองก็จะได้ทรงแบบนี้แหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ